นายกรัฐมนตรีเศรษฐาย้อนภาพวัยเยาว์อินเทรนด์ต้อนรับวันเด็กแห่งชาติ เรียกว่าไม่ตกเทรนด์จริงๆสำหรับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลัง ที่ล่าสุดก่อนถึงวันเด็กแห่งชาติประจำปี หกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบสาม มกราคมนี้ได้ออกมาโพสต์ภาพสมัยเป็นเด็กจำนวน สามรูปลงในเฟซบุ๊กพร้อมกับบรรยายสั้นๆว่าลงรูปตอนเด็กรับวันเด็กด้วยคนครับ ทั้งนี้คำขวัญเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี มองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียังกล่าวว่าเด็กไทยเก่งครับ มีศักยภาพมีความคิดดีและทันสมัย หน้าที่ของรัฐบาลคือการสนับสนุนให้เด็กไทยเติบโตอย่างมีคุณภาพมีศักดิ์ศรี มีความภูมิใจในตัวเอง ผมอยากให้เด็กไทย enjoy กับการใช้ชีวิตในวัยเด็ก แต่ขณะเดียวกันก็มีโลกทัศน์ที่กว้าง มีความเป็นไทยพร้อมๆกับมีความเป็นสากลเป็นพลเมืองของโลกที่สามารถเคารพความแตกต่างหลากหลายได้ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมประชาธิปไตยที่เข้มแข็งต่อไป ตัวผมเองในฐานะผู้นำประเทศจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เด็กไทยทุกคนได้เติบโตขึ้นมาในประเทศที่งดงาม มีความสุขและมีโอกาสสำหรับอนาคตของทุกคนครับ